Hello, my student. Welcome back to the class again. ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษของ Teacher ขวัญนะคะ วันนี้ Teacher จะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ my house. My house นั่นก็คือบ้านของฉันนั่นเอง มาเริ่มเรียนรู้กันพร้อมๆกันเลยค่ะ My house นะคะ Rooms in my house. บ้านของเรานะคะก็ประกอบไปด้วยห้องต่างๆ ใช่ไหมคะเด็กๆ ขึ้นอยู่กับว่าบ้านของแต่ละคนนั้นอาจจะมี หลายห้องนอน หลายห้องน้ำ หลายห้องนั่งเล่นใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าส่วนประกอบหลัก คำศัพท์เกี่ยวกับห้องต่างๆ ภายในบ้านนั้นออกเสียงว่าเช่นไร เรียนเห็นรูปแล้วนะคะ รูปข้างต้นนะคะจะเป็นตัวอย่างของบ้านที่ประกอบไปด้วยห้องที่สมบูรณ์นะคะ ด้านบนจะมีห้องทำงาน มีห้องนอน ห้องที่เราไว้นั่งเล่นดูหนังทำกิจกรรมกับครอบครัวใช่ไหมคะ มีห้องเก็บของเล็กๆ ไว้เก็บอุปกรณ์ เครื่องทำความสะอาดบ้านหรือสิ่งที่เราไม่ใช้ใช่ไหม ทีนี้มาดูด้านล่างค่ะ ด้านล่างของเขานะคะ ห้องแรกด้านขวามือนะคะ จะเป็น ห้องอาบน้ำ ห้องรับประทานอาหาร แล้วก็เป็นโซนที่เป็นฝั่งที่เป็นห้องครัวใช่ไหม ห้องทำกับข้าวใช่ไหมคะ ห้องสุดท้ายซ้ายมือสุดนั้นจะเป็นห้องแต่งตัว บางบ้านนะคะที่มีขนาดบ้านที่ใหญ่เนาะ เราก็อาจจะมีห้องแต่งตัวที่ไว้แต่งตัวร่วมกันใช่ไหมคะ ทีนี้พร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ห้องที่1นะคะ ห้องนอนนะคะ ห้องนอนภาษาอังกฤษออกเสียงตาม teacher นะคะ bedroom bedroom ห้องนอน ห้องที่2นะคะ ถัดลงมาจาก bedroom ก็จะเป็น dressing room dressing room ห้องแต่งตัว kitchen kitchen ห้องครัว living room living room ห้องนั่งเล่น dining room dining room ห้องรับประทานอาหาร bathroom bathroom ห้องอาบน้ำ lumber room lumber room ห้องเก็บของ office office ห้องทำงาน เดี๋ยวเรามาฝึกการออกเสียงไปทีละห้องพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนออกเสียงตาม teacher นะคะ My house bedroom bedroom ห้องนอน Kitchen kitchen ห้องครัว Bathroom bathroom ห้องอาบน้ำ Living room living room ห้องนั่งเล่น Dining room dining room ห้องอาหาร Dressing room dressing room ห้องแต่งตัว Lumber room lumber room ห้องเก็บของ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็มีคำศัพท์มาฝากนักเรียนเพียงแค่ 8 คำเท่านี้นะคะ ก็ต้องฝากให้เด็กๆกลับไปท่องไปอ่าน ฟังซ้ำๆย้ำจนกว่าจะเข้าใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมจำตัวอักษรจำ phonetic ตามจำอักษรว่าแต่ละคำนั้นประกอบไปด้วย สระพยัญชนะตัวใดบ้างนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้เก็บคำศัพท์จำความหมายของคำนะคะ แล้วก็จะสามารถแปลภาษาอังกฤษได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็จะต้องกล่าวคำว่าลาไปก่อนนะคะ That's all for today. Thank you for your listening. See you again next time. Bye bye.